กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ ยี่สิบ ค่ะ ทั่วไทยยังเจอฝนตกต่อเนื่องนะคะ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ โดยเฉพาะภาคตะวันออกและภาคใต้ตะวันตกนะคะ ที่จะมีฝนตกหนักมาก ยังไงก็ขอให้ระวังอันตรายกันไว้ด้วยค่ะ และฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะฝนตกหนักแบบนี้นะคะ เกิดจาก สอง ปัจจัยค่ะ ปัจจัยแรกก็คือร่องมรสุมพาดผ่านหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเมียนมา ภาคเหนือ และตอนบนของภาคอีสาน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงนะคะยังพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างนะคะ และอ่าวไทยตอนบน บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ยังไงชาวเรือก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ส่วนเรือเล็กในทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งไปจนถึง สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ